เอาละครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับมาเจออีกครั้งหนึ่งใน Ananmoney นะครับขอให้ทุกคนมีเงินแบบอนันต์นะครับผม มีคำถามถามมานะครับดูเหรียญ Ox ให้หน่อยครับมันเป็นยังไงบ้างพี่ครับช่วยทำเหรียญ BRISE SWEAT LOVELY ทีครับโอเคครับ โอเคเรามา recheck กันนะครับผมแล้วก็มา recheck เหรียญ shinjA ไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเริ่มจาก shinjA ก่อนนะครับ shinjA ตอนนี้นะครับผมเป็นโทเค็นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยทีมงานเขาน่าจะมีความกระเตื้องมากกว่านี้นะครับผมซึ่งสำหรับตัวผมเองผมก็ดูแล้วนะครับผมมีความกระเตื้องจริงๆนะมีการเปลี่ยน rebrand นะครับผมจากไอตัวหมานะครับผมเปลี่ยนเป็นไอตัวดาวกระจายนะ ถามว่าดีไหมผมมองว่าเป็นลักษณะการเริ่มต้นที่มุมมองที่ค่อนข้างดีนะครับผมมี bridge มี swap นะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่า ใครจะใช้ล่ะ นั่นคือข้อสำคัญอย่างหนึ่งนะครับผมในชินใน Shibnobi Pay นะครับผมก็จะมีเกมหลากหลายเกมที่เป็น support เข้ามานะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ NFT ก็พยายามผลักดันตัวเองนะครับผมพอสมควรนะซึ่งถือว่าเป็น นิมิตหมายอันดีนะครับผมแต่แน่นอนมันไม่ได้เพิ่มมูลค่าของราคาให้กับตัวเหรียญเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับผมเหรียญก็เป็นสิบห้าหลักเหมือนเดิมนะครับผมไม่เพิ่มไม่ลดอะไรเป็นพิเศษนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่หลายๆคนคงจะรู้สึกว่าเศร้าหมองพอสมควรนะครับการถือครองของ Smart Contract หรือสัญญาใน Holder เนี่ยใน Ethereum มีประมาณ เดี๋ยวนะขออนุญาตไป recheck ก่อนผมจำยอดจริงๆไม่ได้มีประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับผมในส่วนของ บี เอ็น บี ที่จะเป็นตัวที่เขาบอกพยายามผลักดันตัวเองนะครับผมมีอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับผมรวมๆแล้วประมาณ เจ็ดหมื่น ไม่ถึงแสนด้วยนะครับผมอันนี้เป็นอันนึงที่เป็นข้อบ่งชี้ว่าชิโนบิจะเติบโตได้ยากขึ้นแน่นอนนะครับผมถ้าไม่มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนของชิโนบินะครับผมความเติบโตของมันน่าจะเป็นเรื่องยากนะครับผมเขาใช้คำว่าใน สี่สิบเก้า วันนะครับผมที่จะมีรูปแบบนะผมที่ ปรับเปลี่ยนนะครับผมมากยิ่งขึ้นนะซึ่ง ใครก็พูดได้ครับไม่มีใครที่ จะพูดสิ่งนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นความชัดเจนอย่างหนึ่งนะ Swap คนใช้งานน้อยครับ Bridge มีคนใช้งานน้อยครับมันไปใช้งานเครือข่ายหลักมากกว่านะครับผมสิ่งที่ผมต้องการต้องการดูนะครับใน Final State ของมันก็คือ Shibnobi Chain นะครับผมเนื่องจากว่าตัวโทเค็นมันไม่ไม่สามารถใช้เป็น chain ได้นะต้องเป็น coin เท่านั้นนะครับผมก็ต้องมาดูว่าเหรียญตัวไหนที่เป็นตัวผลักดันนะครับผมใน Shibnobi นะครับผมได้ออกมานะครับผมซึ่งตอนนี้อยู่ในเฟสสี่นะครับผมเฟสสี่ที่เราคงจะได้เห็นนะครับในอนาคตอนาคตอันไกลเลยแหละครับผมเพราะว่า เขาบอกว่าจะออกมาในช่วงเวลาของไตรมาสสามนะครับผมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมณช่วงเวลานี้คงคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าเงินทุนไม่เพียงพอสำหรับการหมุนเวียนนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบนะผมที่ผมยังชื่นชอบอยู่ปัจจุบันนะครับคือทีมงานยังทำงานอย่างต่อเนื่องนะถึงแม้ว่าราคาเหรียญจะโอกาสในการกลับคืนมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงเป็นไปได้ยากนะครับผมเพราะว่าเหรียญใหม่ๆมันออกมาตลอดนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหรียญเก่าๆก็ถูกผลักดันจนทิ้งหายไปนะครับผมราคาเหรียญที่ถูกเทขายนะครับผมเนื่องจากว่ามี ถ้าใครติดตามข่าวในช่วงแรกๆจะรู้นะครับผมมีวาฬที่เทขายออกนะครับผมแล้วก็ถูก บล็อกไปนะผม สิ่งนั้นทำให้ชัดเจนนะผมราคาเหรียญจะไม่มีโอกาสกลับคืนมาได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ฟังนะครับผมให้เข้าใจกันตรงกันนะครับสำหรับตัวผมเองที่ถือชิปโนบิในช่วงแรกผมขาดทุนนะครับผมใช้คำนี้นะผมคือกำไรที่ได้มาไม่ได้พอกับต้นทุนที่เสียไปนะครับผมซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่เก็บต่อแล้วเพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ย ไม่สนใจแล้วว่าราคาเหรียญจะขึ้นหรือลงนะครับผมผมไม่ได้มีประโยชน์ตัวผมเองแล้วนะครับผมอันนี้ก็บอกให้ให้ฟังกันก่อนนะครับผมเดี๋ยวเผื่ออะไรหลายคนบอกว่าเฮ้ยพี่มีกำไรทุกๆเหรียญเลยไม่ใช่นะครับผมคนเราขาดทุนก็ต้องบอกว่าขาดทุนนะครับผมโอเคครับมาดูเหรียญต่อเนื่องนะครับผมเหรียญ โอ เอ เอ็กซ์ นะครับผม เหรียญชื่ออะไรวะ โอ เอ เอ็กซ์ ให้ดูหน่อยดีกว่า โอ เอ เอ็กซ์ เหรียญ Ox นะครับผมราคาโอ้ราคาดีนะราคาเหรียญ Ox ถือว่าราคาดีนะครับผมมูลค่าตลาดเบ็ดเสร็จก็ค่อนข้างสูงนะครับผม ผมไม่รู้ว่าเหรียญนี้ทำอะไรวะจำไม่ได้ ดูเหรียญไหนที่ไม่ได้ตามนี่คือจำไม่ได้จริงนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไร Ox Foundation อ๋อ เป็นเหรียญ Foundation นะครับผมที่มี Block Pass Lion Sek โอ้น่าสนใจ มีเซอร์เก้อยู่ด้วยเว้ย เซลเก้เซลกิสนะครับผม อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจเป็นเหรียญที่ฮ่องกงนะครับผม Foundation ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเหรียญเหรียญหนึ่งที่อืม เฮ้อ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 น่าสนใจตรงส่วนนี้ฮะ แต่เหรียญ Ox มีคนถือครองน้อยนะครับผมมี หกพัน เองนะครับผมมันเป็น Foundation มากกว่านะครับผมที่เป็นเหรียญที่จะสร้างกำไรมูลฐานให้กับคนนะครับผมเป็น Develop Promote นะครับผมที่เป็น Digital Asset ที่เป็น Ecosystem ในอนาคตซึ่งอืมคำว่าอนาคตใน Layer หนึ่ง Layer สอง Parachain หรืออะไรก็ตามนะผมมันใช้เวลานะเหรียญทุกเหรียญที่มันเป็นรูปแบบนี้นะผมใช้เวลาทุกเหรียญเลยนะครับผม ไหนดูแกนโปรแกรมดิ มีใครไปลงบ้างวะ เดี๋ยวนะมันต้องดูว่าตัวโปรเจกต์มีใครไปลงใน Foundation นี้บ้าง คือเรารู้นะครับผมว่าทุกๆโปรเจกต์มันเป็นตัวบล็อกเชนอันนั้นแหละครับผมเรารู้อยู่แล้วแหละแต่แค่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะผลักดันได้ถึงขั้นไหนเท่านั้นเองนะครับ Layer สอง Exchange Protocol Paper ที่เกิดขึ้น Palladium อืม Oxymoron ไม่ค่อยมีอะไรที่ดูน่าตื่นเต้นขนาดนั้นนะครับผมในตัวเว็บไซต์ของมันนะครับ อืม คือ ตั้งแต่ตอนมันมามาตอนแรกจนถึงตอนนี้นะครับผมราคาของ Ox ก็ยังไปเรื่อยๆอยู่นะครับผมแล้วก็ถ้ามองว่าการเติบโตที่ดีไหมเนี่ย ผมไม่ ไม่ค่อยเห็นว่ามันดีขนาดนั้นนะ เพราะส่วนใหญ่มันไปซื้อมันกระจุกตัวอยู่ที่ Binance นะครับผมแล้วก็มีอยู่แค่สี่ตลาดที่เกิดขึ้นนะครับผมนั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตของมันเนี่ยน้อยกว่าน้อยอีกนะครับผมอันนี้หลักเป็นอันนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมูลค่าของมันจะขึ้นขนาดนั้นหรือเปล่านะซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย บางพื้นที่มันไม่มันไม่เพียงพอสำหรับการเติบโตของ Ox นะครับผมแล้วก็ตลาดที่น้อยเกินไปก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะสร้างมูลค่าได้มากขึ้นกว่านี้นะครับอันนี้ก็บอกบอกให้ฟังนะครับ โดยส่วนตัวรวมๆแล้วเนี่ย เเขาพยายามผลักดันตัวเองพอสมควรนะครับผมแล้วก็ คือเขาคงทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้แล้วล่ะนะตอนนี้นะครับแต่ ตลาดตอนนี้เนี่ยมัน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบโจทย์ทุกๆอันนะต้องบอกนะครับอันนี้ก็ชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับผม คือบางคนบอกว่าเฮ้ยตลาดแม่งต้องตอบโจทย์ดิวะในเมื่อแบบราคาของมันน่าจะน่าจะสมเหตุสมผลนะครับผมจริงๆแล้วตลาดมันไม่ได้ตอบโจทย์ทุกๆเหรียญนะครับผมตลาดยิ่งตลาดหมีช่วงนี้เนี่ยยิ่งทำให้เราชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ช่วยอะไรในโลกใบนี้เลยนะครับผม Bitget นะครับผม Bitget นะครับผม โอ้ราคาแต่ตอนนู้นถึงตอนนี้นะผมมีก็ล่วงล่วงลงนะ รู้สึกตอนนั้นที่ผมดูครั้งล่าสุดนี่จะอยู่ในช่วง ช่วงเดือนไหนวะประมาณเดือนห้าเดือนหกมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ก็มีขึ้นในช่วงหนึ่งนะครับผมแล้วก็ลงทิ้งทิ้งดิ่งลงนะครับผม หลายๆคนมองนะครับผมว่าการซื้อขายสกุลเงินตัวนี้เนี่ยหรือว่าตัว Bitget เนี่ย Bitget Bitget ดีไหม หน้าเว็บนะผมพยายามใช้ผลักดันตัว บีฟ นะครับผมก็ Binance นะครับผม บี อาร์ ซี อืม เดี๋ยวขอไล่ดูแป๊บนึงมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างวะเขาบอกว่ามีการ ร่วมใน Ecosystem เยอะนะครับ เยอะจริงเหรอแสนหกเนี่ยนะเยอะ อืม มูลค่าซื้อขายน้อยแต่มูลค่ารวมของตลาดค่อนข้างสูงนะครับผม อยู่ใน Binance ก็จริงอ่าอยู่ในเชน Binance ก็จริงแต่ไม่ได้เข้าใน Binance นะฮะ ตลาดค่อนข้างรองรับเยอะนะครับผมเป็นเรื่องดีฮะ การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเราต้องดูนะว่ามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆบ้างนะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วสำหรับผมเนี่ยผมผมไม่ได้สนใจเหรียญบางเหรียญจนเกินไปนะครับผมต้องต้องบอกทุกท่านนะครับผมคือบางทีเนี่ยต้องให้ทุกท่านเป็นคนพูดนะครับผมว่าเฮ้ยมีอะไรบ้างนะผมในโปรเจกต์นั้นๆเพราะบางทีเราก็ไม่ได้เช็คนะ มี Grand Hackathon อืม มี X หลายตัวอยู่มันนะเนี่ยไม่มี AirDrop ด้วยสำหรับใครสนใจไปลองรับ AirDrop ได้นะครับ อืมฮึ ดาวน์โหลด New Risk New Risk New Risk Trading Pmix จากการที่เข้าดูนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่า อืม คันจมูกอะ มีการ list เหรียญอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีข้อหนึ่งคือ list เหรียญต่อเนื่องนะครับผมแต่ในตัวโปรเจกต์ของมันน่ะ ไม่ได้ยังไม่ได้สร้างคุณค่าให้กับโลกขนาดนั้นนะครับผมซึ่งถามว่าเฮ้ย Smart Contract Staking NFT DeFi ที่มันพยายามผลักดันเนี่ยไปถึงขั้นไหนนะครับผม เรายังเห็นแค่ Wallet กับ Trading Swap นะครับผมซึ่ง Trading Swap เนี่ยที่สามารถ Trading Swap ได้เนี่ยก็อยู่ในส่วนของแบบ มันเป็น Decentralized Exchange กับส่วนของ Centralized Exchange บางส่วนนะครับผม ในตัวของ Ecosystem ของมันเนี่ยตอนนี้มี Testnet Mainnet อยู่นะครับผมก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ ต้องรอโหอันนี้ต้องรอนานเลยว่ะเพราะว่าถ้าเราเห็นอย่างตอนนี้เนี่ย wallet ที่มันมีนะครับผมก็ยังคนใช้น้อยอตัว Bitgard Bridge ก็ยังมีคนใช้น้อยนะครับผม ขอดู audit เดมีอะไรบ้างวะ อยู่ใน rank อืมสองร้อยยี่สิบสาม ขอดูเดมีอะไรบ้าง ก็ดูปกตินะครับผม Honor Rug Pull Analysis เขาตรวจสอบทั้งหมดครบนะครับผมถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ แต่ใน สิ่งที่มัน support ก็คือ Binance Smart Contract นะครับ Ethereum นะครับผมแล้วก็ Tron Network นะครับผม ผมไม่ค่อยได้ใช้ Tron แล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่ผมบอกนะครับผมผมเป็นคนที่แบบว่ายึดมั่นในสิ่งที่ผมพูดพอสมควรนะครับผมถึงแม้ว่าจะกลับมาดีขนาดไหนก็ตาม ผมก็ยังไม่ได้ใช้มันนะครับผมสรุปนะครับผมในตัว Bridge นะครับผมยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้าต่อเนื่องนะครับผมแต่ไอ้ความคืบหน้าต่อเนื่องของมันเนี่ยก็คือการที่ผลักดันเข้าสู่ตลาดนะครับผมหลากหลายมากขึ้นแต่ราคาเหรียญก็ยังร่วงอย่างต่อเนื่องนะครับ ชัดเจนอย่างหนึ่งฮะราคาเหรียญมันร่วงก็ยังร่วงต่อไปเรื่อยๆนะฮะ Sweet Economy นะครับผมน่าจะเป็นตัวนี้นะเพราะว่าตัวอื่นไม่มีตัวไหนที่เป็น Sweet นะครับผม ที่ถามให้เป็นตัวนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่า โอ้คนถือครองใน Ethereum น้อย ใน NEAR มีเท่าไหร่วะ holder ใน NEAR โอ้ holder ใน NEAR เยอะอยู่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะเราไปดูเว็บไซต์กันนิดนึงนะครับผมทำอะไรบ้างวะเว็บไซต์ อ๋ออ๋อวิ่งอันนี้ไง ก็เป็นออกแนววิ่งนะครับผม Sweat ถามว่าแข่งขันกันสูงไหมก็ระระบบในการใช้งานของ Sweat นะครับผมก็คล้ายๆกับระบบของอ่า Virtual นะครับผมพอสมควรนะครับผมคนติดตามก็ค่อนข้างเยอะนะครับผมมูลค่าการซื้อขายเยอะนะครับผมมูลค่าเบ็ดเสร็จของตลาดเยอะนะครับผมแต่แน่นอนอ่ะมันใช้ระบบเดียวกันนั่นหมายความว่าโอกาสในการเติบโตของมันก็จะมาอยู่ในส่วนของอ่า economic ที่เกิดขึ้นนะครับผมสำหรับใครที่ซื้อไปเพื่อที่จะเอามาเก็งกำไรนะครับผมต้องบอกเลยนะครับว่าราคาเหรียญในการเก็งกำไรของเหรียญพวกนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ มี ระดับเวลาของมันนะครับคือถ้าคุณซื้อในช่วงเวลาที่ มันเทขายออกเนี่ยนั่นคือความชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับผมว่าราคาต้องร่วงอยู่แล้วถูกไหมครับ แล้วก็เหรียญพวกนี้เนี่ยมันสร้างขึ้นมาได้จากตัวที่คุณออกกำลังกายนะครับผมนั่นหมายความว่าคุณโอกาสในการที่ราคามันจะพุ่งแบบเฮ้ยสุดๆสุดโต่งไปเลยอย่างนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนั่นต้องบอกกันก่อนนะครับผมเมื่อคุณออกกำลังกายนะผมแล้วก็ คุณทำกิจกรรมนะครับผมในตัวเว็บไซต์นะครับผมในตัว แอปพลิเคชันของเขานะครับใน Sweatcoin นะครับผมคุณก็จะได้รับไปนะครับผมตอนไอ้นี้ Sweatcoin นี่ผมตามตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับผมตั้งแต่ตอนที่มันแบบไอ้นี่แต่เนื่องจากว่าต้องบอกก่อนนะครับผมผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยชอบออกกำลังกายสักเท่าไหร่ ผมก็เลยไม่ค่อยได้รับประโยชน์จากมันสักเท่าไหร่ซึ่งมันดีอย่างตรงที่มันมี donate นะครับผมคือมีคนเล่น Sweatcoin แล้วมี donate ตลอดนะครับอันนี้ผมว่าผมผมรู้สึก work นะกับเหรียญตัวนี้นะผมรู้สึกชอบในความคิดส่วนตัวของผมนะครับผมซึ่งคุณสามารถเป็นอินฟลูเอนเซอร์ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันนึงอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมในการเชิญชวนคนเข้ามา เข้ามาในส่วนของ Sweatcoin นะครับผมสำหรับใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับในส่วนของ Sweatcoin ซึ่งผม อยากทำต่างหากนะครับคือวันไหนที่แบบเราออกกำลังกายจริงๆจังๆ <laughs> ทำให้นะ ผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้เป็นคนออกกำลังกายจริงๆจังนะครับผม โอเคครับในสุดท้ายนะครับผม Lovely นะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญอะไรวะ Sweatcoin นี่ผมค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างสนใจนะครับผมแล้วราคาเหรียญตอนนี้ Sweatcoin ค่อนข้างที่จะ work นะ Lovely inu หรอ เหรียญเชี่ยอะไรเนี่ย อืม โอ้ product มี swap มี launchpad เอ่อมี list เอ่อ pre-sale launchpad มีอะไรบ้างวะพอดู launchpad เลย โอ้ launchpad ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากขนาดนั้นนะครับ มี audit มีเกม มี swap ส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยใช้ swap นอกจาก Pancake นะ ผมก็เลยไม่ถ้าเปรียบเทียบกับราคา ถ้าคือ recheck ราคาแล้วไม่ค่อย work กับ Pancake ผมไม่ใช้นะครับ อันนี้บอกเลยนะ มูลค่ามูลฐานของมัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีการซื้อขายที่ลดลงนะครับผม Revolution Vision Grow Token Price โอเค มันคือเหรียญมีมเหรียญหนึ่งนั่นแหละนะครับผม ก็ดูดูเป็นเหรียญที่แบบพยายามผลักดันตัวเองพอสมควรนะ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ โอ้ มีคนติดตามเยอะเหมือนกันนะเนี่ยสองแสนกว่า แต่ราคาเหรียญห่วยมากห่วยบรมเลยนะเนี่ย มีการจับมือกันพอสมควรนะครับ มีการร่วมมือกันพอสมควรนะครับผม ซึ่ง คือผมต้องบอกย้ำเสมอเอ้ยมี เอฟ ที เอ็กซ์ อาร์ ด้วยเว้ยดีจัง แต่ยังไม่ได้ list เข้านะครับผม มีการบอกนะผมว่าเอ้ยเปอร์เซ็นต์ในการเติบโตของมันเนี่ยนะสูงมากใน reward นะครับ เอาจริงนะเปอร์เซ็นต์สูงขนาดนี้นะชิในที่สุดจะชิหายนะออกก่อน อืมโอ้โห Lovely ในใน leaderboard มีคนซื้อขอซื้อถือครองเยอะว่ะ น่าตกใจจัง ในส่วน holder มี เก้าหมื่นหกพัน นะครับผมแล้วก็ holder ไม่ไม่เพิ่มต่อเนื่องมี transfer อยู่ หกแสนแปดหมื่น แสดงว่ามีการซื้อขายเทขายออกมาเยอะพอสมควรนะครับผม เข้าตลาดกระดานเทรดเยอะอยู่นะนะหัวปี้เกตนู่นนี่นั่นนะครับผม คือถ้ามันเป็น finance ที่เป็นออกใน finance นะครับผมส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับผม ไม่มีตัวไหนสักตัวที่รอดเลยไม่ต้องดูเอกสารไว้ไว้ไม่ต้องดู white paper เพิ่มเติมเลยนะครับแล้ว white paper ยังดูไม่ได้โดยประเด็นอ่า ซักจริงๆเลยนะครับผมก็บอกให้ฟังนะครับผมเดี๋ยวดู CertiK เพิ่มดีกว่าเผื่อมีอะไรเพิ่มเติม อืม CertiK ก็ไม่ได้มี audit อะไรที่แบบชัดเจนขนาดนั้นตรวจสอบไม่ครบด้วยประเด็นเออเอาเอาเข้าไปนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผม สำหรับใครนะครับผมที่รู้สึกว่าตัวเองอยากจะเข้าถึงเหรียญไหนที่แบบรู้สึกแปลกๆประหลาดๆนะครับผมก็ แนะนำนะครับผมอย่าเข้าซีซัวนะฮะเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยเราสามารถไปดูใน CertiK ดูใน smart contract ได้นะผมแล้วก็ดูในชุมชนเขาได้ว่าเขามีการเติบโตอย่างต่อเนื่องจริงหรือเปล่านะครับผมหรือแบบหลอกให้คุณเข้าไปซื้อนะครับผมจริงๆแล้วผมไม่ค่อยชอบนะเหรียญบางเหรียญที่ต้องเอ่อไม่ไม่มี ทิศทางที่แน่ชัดนะครับผมแล้วก็ในอนาคตไม่มีอะไรที่แบบว่าเอ้ยเราจะชัดเจนเราทำอะไรบ้างนะครับผม ถึงแม้จะลองเข้าหลายๆอันก็ตามนะเราก็อยากจะรู้นะผมว่ามีอะไรบ้างโปรโตคอลก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็สรุปนะครับผมสั้นๆนะครับผมเหรียญนี้ก็ไม่ใช่เหรียญที่ work ขนาดนั้นที่จะเข้าไปถึงนะครับผมโอเคครับท้ายที่สุดนะครับเรามาสรุปให้ฟังนะครับผม Shiba inu ตอนนี้นะผมเรารอแค่บล็อกเชนที่จะเกิดขึ้นนะครับผมถ้าบล็อกเชนไม่เกิดนะครับราคาเหรียญไม่มีทางเกิดแน่นอนนะครับผมอันนี้ชัดเจนนะครับผมผมถือครองน้อยนะน้อยจนน้อยจนแบบว่า คือขาดทุนไปแล้วอ่ะแล้วก็ไม่ต่อให้มีกำไรก็ไม่ได้ support ตัวขาดทุนของผมนะครับผมช่างแม่งไม่เป็นไรปล่อยวาง เหรียญ OX นะครับผมการเติบโตของเหรียญ OX ต้องต้องรอดูนะผมว่ามีคนที่เข้าไปใช้งานมันเยอะขนาดไหนนะปัจจุบันนี้เนี่ย คือการแข่งขันในส่วนของคนที่เข้าไปใช้อ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมเมื่อเจ้าอื่นที่มันเกิดขึ้นมามัน มัน มันดีกว่าพอมันดีกว่าเรื่อยๆปุ๊บเหรียญเหรียญเดิมที่พยายามสร้างไปแข่งขันเนี่ยก็สู้ไม่ได้นะครับผมอันนี้ก็ต้องมาบอกให้ฟังนะครับผมเหรียญ BRISE นะครับผมแน่นอนนะฮะ การใช้งานจริงๆน้อยกว่าตัวอื่นๆนะครับผมเมื่อใช้งานจริงๆน้อยกว่าราคาเหรียญร่วงในตลาดหมีนะครับผมสุดท้ายแล้วอาจจะไม่ใช่เหรียญที่มีคุณค่าขนาดนั้น SWEAT นะครับผมเป็นตอนนี้เป็นการแข่งขันนะผมหลายๆเหรียญที่เป็นการออกกำลังกายนะ SWEAT สำหรับผมผมรู้สึกชอบนะเพราะว่ามันมี donation นะครับผมแล้วผมก็เคยเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกๆนะแต่แน่นอนนะผมบอกเลยนะผมผมไม่ค่อยเป็นคนชอบออกกำลังกายนะผม SWEAT ก็เลยไม่ได้ให้ประโยชน์กับผมขนาดนั้นนะครับผมแต่ถามว่า SWEAT ดีไหมผมค่อนข้างจะใช้คำว่าดีระดับหนึ่งเลยนะครับผมใช้คำนี้นะแต่ไม่ใช่คำแนะนำที่ให้คุณไปซื้อนะครับต้องบอกก่อนนะเพราะว่า SWEAT เนี่ยมันออกกำลังกายแล้วมันได้นะถ้าคุณไปซื้อเพื่อเก็งกำไรเนี่ยโอกาสได้มันอาจจะ ต้องดูว่าการแรงเทขายกับแรงซื้ออะไรที่มากกว่ากันนะครับผมอันนี้เป็นอันหนึ่งที่อาจจะทำให้ราคาเหรียญร่วงในอนาคตนะครับผม Lovely นะผมสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับผมผมรู้สึกว่า ไม่ใช่เหรียญที่ work นะเหรียญ Finance หลายเหรียญที่ผมดูมาตั้งแต่ตอนตอนครั้งแรกที่ผมทำคลิปจนถึงปัจจุบันนี้นะครับผมไม่มีเหรียญ Finance ตัวไหนนะผมที่แม่งรอดในตลาดเลยแม้แต่เหรียญเดียวนะครับผมใช้คำนี้นะไม่รอดเลยนะครับในตลาดนะครับผมเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าโปรเจกต์มันซ้ำซากโปรเจกต์มันอาจจะดูแบบเกลอะนะครับผมมันก็เลยทำให้รูปแบบของมันค่อนข้างจะเฉื่อยชานะผมอันนี้ก็มาบอกให้ฟังนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้องกดติดตามกดไลค์กด subscribe มีคำถามอะไรสามารถสอบถามมาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจกันนะครับสวัสดีครับ